ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงตัวละครตัวใหม่ที่มาปรากฏตัวครั้งแรกในจักรวาล MCU จากหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania นั่นก็คือตัวละคร M.O.D.O.K นั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดเรื่องราว แล้วก็ประวัติของตัวละครตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง comic หรือฝั่ง MCU เองเนี่ยอัคระมีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำครับ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ย และอยากดูแบบพรีเมียม อัคระแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับ ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ ถือได้ว่า M.O.D.O.K เป็นตัวร้ายคลาสสิกของ Marvel Comics ที่สร้างสรรค์โดยคู่หูอย่าง Stan Lee และก็ Jack Kirby นะครับ ตัวร้ายตัวนี้เนี่ยมีความน่าจดจำ รวมถึงยังเป็นตัวละครหลักสำคัญ ในเรื่องราวของ comic ของจักรวาล Marvel มากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว และแน่นอนว่าในเวอร์ชั่นของ Live Action อย่าง Marvel Cinematic Universe นั้น ตัวละคร M.O.D.O.K ก็จะปรากฏครั้งแรกในหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania นี้นะครับ เรามาพูดถึงประวัติของตัวละครตัวนี้ใน comic นะครับ ซึ่ง M.O.D.O.K ก็ปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จาก comic Tales of Suspense ซึ่งในเรื่องราวนั้นต้นกำเนิดของเขาคือคนธรรมดาที่ชื่อว่า George Tarleton นะครับ จอร์จเนี่ยถูกจ้างเป็นภารโรงของหน่วยงาน A.I.M หรือ A.I.M นั่นเองนะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในหน่วยงานนั้นเนี่ยมีโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่า M.O.D.O.K ซึ่งโปรเจกต์นี้มีจุดมุ่งหมายในการศึกษา Cosmic Cube เพื่อพัฒนาความสามารถในการผลิตรวมถึงการทดลองต่างๆขององค์กรครับ โปรเจกต์ M.O.D.O.K นี้ย่อมาจากคำว่า Mental Organism Designed Only for Computing ซึ่งจากโปรเจกต์นี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวจอร์จเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดที่สุด และก็เรียกเขาว่า M.O.D.O.K จากการทดลองนี้เองนะครับก็ได้ทำให้สติปัญญาของเขาทวีคูณความฉลาดมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าความฉลาดนั้นทำให้หัวของเขาใหญ่ผิดปกติ จนทำให้เขาเนี่ยต้องใช้เก้าอี้ลอยได้ เพื่อขยับตัวไปไหนมาไหนได้นั่นเองนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ย M.O.D.O.K ถูกเรียกว่า M.O.D.O.K ที่ตัวท้ายเป็นตัว C แต่หลังจากนั้นครับเขาก็ได้มีการทรยศต่อองค์กร A.I.M รวมถึงความคิดและสมองของเขานั้นเนี่ยก็ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ เรียกได้ว่าไร้ซึ่งมนุษยธรรมมากๆนะครับ ซึ่งสมองของเขาเนี่ยก็ได้มีความสามารถในการเพิ่มสัญชาตญาณไม่ว่าจะเป็นทั้งเชิงตรรกะเชิงปรัชญาได้ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาว เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่เราได้เห็นตัวละคร M.O.D.O.K มายืนเคียงข้างแคงในหนังเรื่องแอนท์แมนนี้นะครับ เพราะว่าสมองของเขาเนี่ยสามารถคำนวณทำนายและก็ประเมินผลที่ตามมาตามสถานการณ์ต่างๆที่ได้วางแผนเอาไว้ได้อย่างแม่นยำจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแคงเนี่ยอาจจะใช้ M.O.D.O.K เป็นตัวในการพิชิต multiverse ต่างๆ ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตของ MCU ก็เป็นได้ครับ ซึ่งเมื่อ M.O.D.O.K ได้มีการเปลี่ยนร่างเป็นตามที่เราได้เห็นใน Comic แล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์ของ A.I.M เองเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมตัวตนของเขาได้ M.O.D.O.K ก็ได้ทำร้ายนักวิทยาศาสตร์ สังหารคนที่อยู่ในองค์กรครับ และจากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเขาจาก M.O.D.O.K ที่สะกดด้วยตัว C ลงท้าย เปลี่ยนเป็นตัว K และก็มีชื่อเต็มใหม่ว่า Mental Organism Designed Only for Killing ครับ ถือได้ว่ามีความฉลาดและก็โหดเหี้ยมมากเลยทีเดียวครับ แน่นอนครับมาพูดถึงพลังของเขากันบ้างนะครับ เราจะเห็นแถบคาดศีรษะที่สร้างโดยองค์กร A.I.M เนี่ย ซึ่งแถบคาดนี้เนี่ยก็ทำให้เขาสามารถรวมพลังจิตของเขาเข้ากับลำแสงพลังงานที่มีความทรงพลังและก็ทำลายล้างสูง ที่สำคัญเลยเนี่ย M.O.D.O.K มีความสามารถในเรื่องของการส่งกระแสจิต รวมถึงพลังในการควบคุมจิตใจคนอื่นนะครับ เขายังสามารถสร้างสนามพลัง การกระทำของเขาอาจจะไม่ได้ตรงกับชื่อเต็มของเขานะครับ ที่บอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเพื่อการฆ่าเท่านั้น ดูเหมือนว่าการกระทำของเขามักจะใช้คำพูดในการต่อกรมากกว่าการใช้การฆ่าแบบพร่ำเพรื่อนั่นเองครับ หลายคนถามว่าทำไม M.O.D.O.K ถึงมีลักษณะแบบนั้นตามที่เราเห็นนะครับ หัวใหญ่ตัวเล็ก นั่นคือผลข้างเคียงจากการกลายพันธุ์ที่ทำให้เขามีพลังตามที่เห็น และรูปลักษณ์แบบนี้แหละครับทำให้สมองของเขาโตขึ้นมาก เมื่อสมองโตขึ้นเนี่ยร่างกายมนุษย์ของเขาจึงไม่สามารถรองรับน้ำหนักของตัวเองได้อีกต่อไปครับ ด้วยเหตุนี้ M.O.D.O.K จึงอาศัยกลไกภายนอก รวมถึงเก้าอี้ลอยได้ที่เรียกว่า Doomsday Chair ครับ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ทำให้ M.O.D.O.K มีการเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวตามที่เราเห็นใน Comic หรือในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ เก้าอี้ตัวนี้ก็ยังแฝงอาวุธต่างๆที่ทรงพลังร้ายแรงหลายชิ้นด้วยกัน เหตุการณ์ครั้งแรกของ M.O.D.O.K กับฮีโร่นั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับ Captain America ซึ่งณตอนนั้น Captain America พยายามจะไปช่วยชารอนคาร์เตอร์จากหน่วยงาน A.I.M นะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาได้มีการต่อสู้กับ Captain America เนี่ยก็ทำให้ความเกลียดชังของ M.O.D.O.K เกิดขึ้นกับฮีโร่คนอื่นๆมากยิ่งขึ้น นอกจากแคปแล้วเนี่ยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา M.O.D.O.K ก็ยังต่อสู้กับไอรอนแมน เนมอร์ แคโรลแดนเวอร์ส ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแคโรลแดนเวอร์ยังมีนามเป็นมิสมาเวลอยู่เลยครับ รวมถึง The Thing และก็เหล่า X-Men มากมาย หลายคนถามว่าและคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อตัวฉกาจของ M.O.D.O.K คือใคร ต้องตอบได้เลยนะครับว่านั่นก็คือ Hulk นั่นเองฮะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย M.O.D.O.K เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร Intelligentsia ถ้าใครจำได้ Intelligentsia ปรากฏขึ้นใน MCU แล้วจากซีรีส์ She-Hulk นั่นเองครับ ซึ่งใน Comics เนี่ย Intelligentsia คือกลุ่มหน่วยงานที่เปลี่ยนร่างของนายพล Thunderbolt Ross ให้กลายเป็น Red Hulk และเปลี่ยนตัว Betty Ross แฟนสาวของ Hulk เนี่ยให้กลายเป็น Red She-Hulk ในเวลาต่อมา หลังจากนั้นต่อมาครับ M.O.D.O.K เองเนี่ยก็ได้กลับเข้าสู่ร่างมนุษย์ปกติ กลายเป็น George Tarleton นะครับ แต่นั้นหารู้ไหมว่ายังมีร่างโคลนของเขาในรูปแบบที่เป็น M.O.D.O.K ที่มีพลังเหนือกว่าเดิม และก็สร้างความปั่นป่วนให้กับฮีโร่มากกว่าเดิมด้วยครับ เรื่องราวของ M.O.D.O.K ใน Comics เนี่ยก็เคยมีความเกี่ยวข้องกับตัวละคร Galactus ไม่รู้ว่าทาง Marvel คึกอยากสนุกอะไรขึ้นมาทำการเปลี่ยนร่างของเขาในปี สองพันสิบ ใน Comic What If ที่ชื่อว่า Iron Man Demon in Armor ซึ่งใน Comic เล่มนั้นครับ พลังของ Beyonder ได้เปลี่ยนแปลง M.O.D.O.K ให้กลายเป็นก้นของ Galactus ทีนี้มาพูดถึงความสัมพันธ์ของ M.O.D.O.K กับ Kang the Conqueror กันบ้างนะครับ ซึ่งใน Comic เองเนี่ยมีเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ โดยจุดประสงค์ขององค์กร A.I.M. เนี่ยก็คือการครอบครองโลก ในขณะที่แคงเนี่ยเขาสามารถควบคุมกาลเวลาได้ แน่นอนว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องราวของทีมอเวนเจอร์ก็ได้มีการพบกับตัวแปรของแคง ซึ่งตัวแปรหนึ่งของแคงนั้นก็คือ M.O.D.O.K ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันใน MCU ว่าความเชื่อมโยงของแคงกับ M.O.D.O.K นั้นเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามที่ผมพูดไว้ใน Comic นี้หรือไม่นะครับ ซึ่งเราเรียกตัวแปรของแคงในร่างของ M.O.D.O.K ว่าแคง M.O.D.O.K นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเห็นแคงในรูปลักษณ์ที่มีความคล้ายคลึงกับ M.O.D.O.K ใน Comic อเวนเจอร์ตอนที่สอง แล้วก็ตอนที่สาม ในฉบับปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นต่อมาครับตัวละคร M.O.D.O.K เนี่ยก็ได้ถูกนำเข้าสู่ในโลกจอแก้วอย่างทีวี ปรากฏตัวเป็นแอนิเมชันมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ปรากฏครั้งแรกในแอนิเมชันการ์ตูนของ Iron Man ในยุค เก้าสิบ และเมื่อไม่นานมานี้ครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางสตรีมมิ่งของ Hulu เองก็ได้ทำแอนิเมชันเรื่องราวของ M.O.D.O.K ออกมา โดย Patton Oswalt ได้ให้เสียงพากย์เป็น M.O.D.O.K ตัวนี้นะครับ และถ้าใครจำได้ใน Oswalt เคยรับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ปรากฏในหนังเรื่อง Eternal ในช่วง End Credit นั่นก็คือตัวละคร Pip the Troll นั่นเองครับ แน่นอนว่าจากแอนิเมชันเรื่องนั้นเนี่ยก็ทำให้ M.O.D.O.K มีลูกสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่า Melissa ซึ่งก็มีรูปลักษณ์คล้ายๆตัวเขา รวมถึงเขาก็ยังมีลูกชายที่เป็นน้องของ Melissa นะครับที่ชื่อว่าลูหรือลุยส์ลูทาวตันนั่นเอง จากลุคของลูกสาวของเขาเนี่ยก็คือ Melissa เนี่ยเธอเป็นเด็กสาวที่มีความโด่งดังที่สุดในโรงเรียนและ Melissa เองก็บอกทุกคนว่าชื่อของเธอนั้นก็เป็นตัวย่อเช่นกันครับ โดยย่อมาจาก Mental Entity Living to Induce Seriously Sinister Anarchy ครับ เรียกได้ว่าชื่อเต็มของ M.O.D.O.K ยาวแล้วนะครับ ชื่อเต็มของลูกสาวของเขาเนี่ยก็ยาวมากกว่าเขาอีกครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยความเป็นจริงแล้ว M.O.D.O.K ก็ได้ตั้งชื่อลูกสาวของเขาตามนักดนตรีที่ชื่อว่า Melissa เอเทริชครับและศัตรูตัวฉกาจของ M.O.D.O.K ในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือโมนิก้า เรปปาซินีครับเธอคือนักวิทยาศาสตร์ที่มีตำแหน่งสูงสุดใน A.I.M. นะครับซึ่งถ้าใครได้ชมแอนิเมชันซีรีส์ M.O.D.O.K ที่ Hulu เนี่ยซึ่งปัจจุบันเราก็สามารถไปติดตามแอนิเมชันเรื่องนี้ของ M.O.D.O.K ได้ที่ทาง Disney Plus ด้วยเช่นกันนะครับและแน่นอนว่าใน MCU เราทราบว่า M.O.D.O.K นั้นกำเนิดขึ้นมาจากตัวละคร Darren Cross ที่ได้ย่อส่วนหายไปใน Ant-Man ภาคแรกและเขาก็ได้มาปรากฏตัวเป็น M.O.D.O.K ใน Ant-Man and the Wasp Quantumania นี้นั่นเองครับซึ่งแผนเดิมเนี่ยทาง MCU จะเปิดตัว M.O.D.O.K ในหนังเรื่อง Captain America The Winter Soldier นะครับแต่แผนการที่จะเดบิวต์ตัวละครตัวนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนครับและการปรากฏตัวของ M.O.D.O.K ใน Quantum Realm นั้นดูเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายต้องมาติดตามในหนังแล้วล่ะครับว่า M.O.D.O.K ใน MCU ในหนังเรื่อง Ant-Man สาม นี้จะมีความเชื่อมโยงกับองค์กร A.I.M. หรือไม่ซึ่งใน MCU เองเนี่ยตัวย่อของคำว่า M.O.D.O.K อาจจะย่อมาจาก Mental Organism Designed Only for Kang ก็เป็นได้นะครับซึ่งความเป็นจริงทั้งหมดจากเรื่องราวของตัวละครตัวนี้จะมีความชัดเจนก็ต่อเมื่อเราไปดูหนัง Ant-Man and the Wasp Quantumania ที่ฉายในบ้านเราในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั่นเองครับก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ยอย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร M.O.D.O.K ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel นะครับโดยเฉพาะคุณอินแดดฟาคุณพิรนันท์คุณรูไฟว์คุณก้ารบพิชิตพลานคุณโจนักครินทร์คุณชินจังคุณอัตพลทอ ดับเบิลยู คุณดูรักแร้โอเคคุณชายันสองห้าสองศูนย์คุณโชติกรทัพทิมลาคุณชานนท์ลิมาวรารัตน์คุณป๋องแปงคุณดราก้อนทีเอชคุณฟรานเซสโกทอดเต๋าคุณมุมสมคุณดรีมฟอเรนต์คุณนัทอีทีครูแต้สอนกีตาร์คุณณวันทรพระรางกูลคุณยังกำไมดีกิคุณปุณทวีสินคุณฟาดุลคาเดคุณไฟนอลซีซั่นและคุณปฏิพันธ์เกตพดุงครับรวมถึงสมาชิกคนอื่นๆที่เคยสนับสนุนช่องของเราอีกด้วยนะครับ